ต่อมานะครับผมคายนะก็ได้มานั่งตกปลากับทางคุณอาซิก ซึ่งคายนะครับผมก็กำลังกลุ้มใจอยู่เลยว่า หลังจากการทำนายหาตำแหน่งของคนบงการฆ่าคายมอลติครั้งล่าสุดนั้น เขานั้นก็ได้ทราบว่าชายคนนั้นอยู่ในบ้านที่มีปล่องควัน แต่หลังจากนั้นเขานั้นก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลย และอีกอย่างหนึ่งนะก็ต่อให้เขานั้นเลื่อนขั้นไประดับที่ แปด ตัวตลกได้แล้ว ก็ดูเหมือนกับว่าไอ้คนที่บงการนั้นมันน่าจะแข็งแกร่งมาก ดูทรงแล้วตัวตลกคงจะเอาไม่อยู่ เขาน่าจะเป็นที่ต้องหาอาวุธเพิ่ม และควรจะหาอาวุธอะไรดีนะ ซึ่งหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นจะได้นึกถึงว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนหน้านี้นั่นนะตอนไปทำภารกิจในการปราบผีนั่นนะมันนั้นได้มีเข็มกัดตาสุริยันศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถทำการคัดลอกพลังนั้นมาได้แล้วก็เขาน่าจะสามารถหาประโยชน์จากมันได้ใช่ไหมซึ่งทางอาซิกนะผมพอเห็นหน้าไคกลุ้มใจนั้นจะได้ถามไปเลยว่าเป็นอะไรเหรอซึ่งทางคายนะผมก็เลยเล่าเรื่องนะครับผมที่ว่าตอนนี้นั่นนะเขานั้นกำลังตามสืบหาผู้บงการอยู่แต่ที่สุดเหมือนกับว่าตอนนี้นั่นนะเขานั้นจะไม่มีเบาะแสอะไรเลยอาซิกนะผมก็เลยบอกไปว่าอีกฝ่ายนั่นนะรู้ตัวตั้งแต่ที่เขานั้นได้ทำการสอดแนมอยู่แล้ว แล้วก็เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานี้นะมันนั้นจะไม่ทำการเผยพิรุธอีกถือว่าหาเบาะแสยากมากๆและทางอาซิกนะผมยังให้กำลังใจใครอีกว่าอย่าไปยึดติดกับมันมากจนเกินไป เพราะว่าบางทีอาจจะมีโอกาสเพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้นที่เรานั้นสามารถพลิกผันสถานการณ์ได้ ซึ่งทางใครพอได้ยินคำปลอบใจผมเขานั้นก็รู้สึกดีเป็นอย่างมาก และใครนะผมก็ยังได้ขอให้คุณอาซิกนั้นช่วยอะไรหน่อย ซึ่งคำขอของใครนะผมก็คือว่าอยากจะให้ทางคุณอาซิกเนี่ยช่วยไปสร้างสถานการณ์ผีร้ายออกอาละวาดให้หน่อย หลังจากนั้นเองก็ผมก็มาถึงในงานประชุมไพ่ทาโร่ตอนนี้ทาง The Justice Order นะผมก็ได้ส่งมอบบันทึกของจักรพรรดิโลเซลให้แก่ทาง The fool อีกเช่นเคย ซึ่งบันทึกนี้นะผมมันก็ได้บันทึกเกี่ยวกับว่าโลเซลนั้นได้ไปเจอเกาะนิรนามเกาะหนึ่งเข้า ซึ่งใครนะผมก็ยังงงอยู่ว่าไอ้เกาะนี้มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งทางออเรนะครับผมเมื่อเห็นทาง The fool อ่านจบเร็วนั้นเธอนั้นจะได้กังวลไปเลยว่าขอโทษด้วยนะคะคุณ The fool ที่สัปดาห์นี้นะมีบันทึกของจักรพรรดิโลเซลมาแค่เล่มเดียว แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะว่าตอนนี้นะเธอนั้นได้เข้างานชุมนุมผู้พิเศษอยู่หลายกลุ่ม และเธอนั้นจะสามารถหาบันทึกมาเพิ่มเติมได้ หลังจากนั้นเองครับผมทาง The Justice นะผมจะได้พูดกับทาง The fool และ The Hangman ไปเลยว่า ตอนนี้นะเธอนั้นได้เข้าร่วมงานชุมนุมผู้พิเศษอยู่หลายกลุ่มแล้ว เธอนั้นอาจจะได้ข้อมูลว่ามันนั้นมีองค์กรลี้ลับอะไรบ้างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งทางแฮงแมนนะผมพอเห็น The fool ไม่ตอบแล้วผมเขานั้นก็เลยทำการออกหน้าแทน ซึ่งแฮงแมนนะผมก็เลยบอกไปว่าเขานั้นน่ะรู้ข้อมูลเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้น แล้วข้อมูลนี้น่ะก็มีราคามหาศาล คุณนั่นน่ะจะเป็นที่ต้องจ่าย ซึ่งเขานั้นขอคิดราคาทั้งสิ้น หนึ่งพัน ปอนด์ซึ่งทาง The fool หรือทางคายนะครับผมพอได้ยินคำว่าโอ้โหแฮงแมนคิดราคาตั้ง หนึ่งพัน ปอนด์แถมข้อมูลที่ได้นั่นก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้น แบบนี้มันจะคุ้มเหรอวะใครนั้นมันจะกล้าแลกกัน ซึ่งก็ปรากฏว่าทาง Justice Audrey นะครับผมตอบไม่มีปัญหาเฉยเลย ซึ่งทำให้คายนะผมงงไปอย่างมากเดี๋ยวก่อนนะทาง Justice Audrey นี่นะเขานึกอยู่แล้วว่าต้องเป็นชนชั้นสูงอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่นึกว่าเธอนั้นจะทำการใช้เงินแบบมือเติบเช่นนี้ ดูท่าคงจะเป็นแค่ค่าขนมของเธอสินะ เพราะว่าเงิน หนึ่งพัน ปอนด์นั้นนะสามารถซื้อคฤหาสน์สุดหรูในเมืองทิงเก้นได้เลยซึ่งทางออเรนะผมพอได้ตอบตกลงไปแล้วเธอและผมก็ได้บอกกับทางแฮงแมนไปเลยว่าจะส่งของให้ตามที่อยู่เดิมใช่ไหมซึ่งทางแฮงแมนนะผมก็ได้ตอบไปว่าใช่แล้วที่อยู่เดิมหลังจากนั้นเองครับผมแฮงแมนนะผมจะได้ทำการเริ่มเล่าเรื่องราวขององค์กรลับนะครับผมที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนโลกนี้แฮงแมนนะผมได้บอกไปเลยว่า ถ้าเกิดนับรวมองค์กรลับที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในโลกนี้นั่นนะมันก็มีเป็นหลักร้อยองค์กรนั่นแหละและในปัจจุบันนั้นก็มีองค์กรที่เก่าแก่และถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุคที่ สี่ อยู่โดยองค์กรที่กำเนิดมาตั้งแต่ยุคที่สี่นั่นก็คือคณะพาราดอนลับลัทธิแม่มดหรือลัทธินางอสูรแล้วก็คณะนักบุญโมเสสเป็นต้นซึ่งองค์กรที่รับการยอมรับว่าเก่าแก่ที่สุดนั่นก็คือคณะนักบุญโมเสสโดยพวกเขานั้นครอบครองสายน้ำยาเวทมนต์สายผู้สอดแสวงหาความพิศวงซึ่งพอใครได้ยินครับผมว่าผู้สอดแสวงหาความพิศวงอย่างนั้นเหรอมันก็สายเดียวกับทางลุงนิวนี่นะแองแมนนะผมจะได้กล่าวต่อไปว่าและว่ากันว่าสมาชิกของคณะนักบุญโมเสสนี้นั้นศรัทธาในความรู้ซึ่งพวกเขานั้นจะเรียกความรู้นี้ว่าเมธีผู้เร้นกายโดยในช่วงแรกๆนั้นคณะนักบุญโมเสสนั้นถือว่าเป็นที่น่าเคารพนับถือเป็นอย่างมากแต่ในตอนนี้นั้นกลับเสื่อมถอยลงกลายเป็นองค์กรชั่วร้ายไปแล้วซึ่งทางออเดย์ก็งงสิครับว่าเดี๋ยวก่อนนะพวกเขานั้นศรัทธาในความรู้ไม่ใช่หรือไงและทำไมถึงได้กลายเป็นองค์กรชั่วร้ายไปได้ซึ่งทางแฮงแมนนะผมก็ได้บอกไปเลยว่าและถ้าเกิดสมมุติว่าความรู้นั้นเกิดมีชีวิตขึ้นมาล่ะมันน่าจะเป็นอย่างไรซึ่งก็ทำให้ทางคายกับทางออเดย์นะผมอึ้งเป็นอย่างมากแฮงแมนนะผมจึงได้เล่าต่อไปว่าความรู้ที่เรียกว่าเมธีผู้เร้นกายนั้นเกิดมีชีวิตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเทพผู้ชั่วร้ายและนอกจากนี้นั้นก็ยังมีองค์กรลับที่ถือกำเนิดในช่วงต้นยุคที่ห้าด้วยเช่นกลุ่มกุหลาบนิยมคณะพาราดอนวิญญาณที่บูชาเทพแห่งความตายโดยทั้งสององค์กรลับนี้ล้วนถือกำเนิดมาจากทวีปใต้และนอกจากนี้นั้นยังมีคณะพาราดอนออโรราคณะรุ่งอรุณแห่งธาตุและรวมไปถึงสมาคมเล่นแร่แปรธาตุทางจิตก็เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาเมื่อ สองถึงสามร้อย ปีนี้เองและทางออเดย์นะผมก็ได้บอกไปเลยว่าขอบคุณสำหรับคำตอบจากคุณแฮงแมนหลังจากนั้นเองครับผมเธอนั้นก็ไม่มีคำถามอะไรแล้ว The fool นะผมจะได้ทำการตัดการประชุมในวันนี้ในทันทีพอวันต่อมานะครับผมคายนะผมก็ได้ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันซึ่งเขานะผมก็ได้ครุ่นคิดอยู่ว่านี่มันก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วทำไมเรื่องที่เขานั้นไหว้วานให้คุณอาซิกไปทำนั่นนะมันนั้นถึงยังเงียบอยู่เลยและในจังหวะนั้นเองครับผมก็ได้มีเด็กขายหนังสือพิมพ์นะครับผมวิ่งผ่านหน้าบ้านของคายพอดีซึ่งเด็กคนนี้นะผมก็ได้บอกไปเลยว่าวันนี้นั่นนะเกิดเหตุที่ท่าเรือเป็นเหตุการณ์ประหลาดเหนือธรรมชาติซึ่งพอคายได้ยินดังนั้นนะผมเขาน่าจะได้เปิดหน้าต่างและบอกกับทางเด็กไปเลยว่าเดี๋ยวรอก่อนนะเขาน่าจะไปซื้อหนังสือพิมพ์และระหว่างที่ออกจากบ้านนี่เองครับผมคายนะผมจะได้เดินการเดินสวนกับทางเบนสันและเมลิสานะซึ่งทางเมลิสาก็อึ้งเป็นอย่างมากผมว่าคายนั้นนะพกปืนด้วยอย่างนั้นเหรอซึ่งคายนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าเขานั้นได้ทำงานนอกเวลาเป็นที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ให้แก่กรมตำรวจเขาเลยให้ปืนมานะหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นจึงรีบออกไปไปซื้อหนังสือพิมพ์ซึ่งคายนะผมก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์ที่ว่ามันได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ท่าเรือซึ่งคายนะผมก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์นะผมซึ่งเนื้อหาก็เป็นประมาณว่าได้มีเหตุการณ์ประหลาดผีร้ายออกอาละวาดที่ท่าเรือโดยคนที่เล่นงานเป็นคนที่นับถือลัทธิเทพีรัตติกาลแต่เหตุการณ์นี้นั้นดันไม่มีผู้เคราะห์ร้ายซึ่งมันก็เป็นไปตามที่คายนั้นต้องการกับทางคุณอาซิกพอดีที่ว่าห้ามมีคนได้รับบาดเจ็บซึ่งคายนะผมก็ยังดีใจเลยว่าโอ้โหในที่สุดคุณอาซิกนั้นก็ลงมือเสียทีหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นจะได้เข้ามาที่บาร์หมาป่าและเขานะผมก็ได้พบกับทางลุงนิวนะครับผมที่กำลังพูดคุยกับทางโฟแลนด์ซึ่งโฟแลนด์นะครับผมก็คือหัวหน้าผู้ลงทัณฑ์ประจำเมืองทิงเก้นนั่นเองซึ่งทางโฟแลนด์ก็ยังบ่นกับทางลุงนิวไปเลยครับผมว่าตอนนี้น่ะได้มีเหตุการณ์ผีร้ายออกอาละวาดที่ท่าเรือซึ่งท่าเรือนั่นน่ะมันนั้นเป็นเขตรับผิดชอบของผู้ลงทัณฑ์แต่ผู้เสียหายนั่นน่ะดันนับถือเทพีรัตติกาลดังนั้นล่ะก็พวกเรานั่นจึงลงมืออะไรมากไม่ได้และฟางโฟแลนด์ก็เตรียมที่จะจากไปนะครับผมเพราะว่าเขานั้นมีภารกิจต่อแต่ว่าทางลุงนิวนะผมก็ได้รั้งเอาไว้และบอกว่าเรานั้นมาดื่มเบียร์กันก่อนและลุงนิวนะผมก็ทำการสั่งเบียร์สองแก้วนะครับผมโดยให้โฟแลนด์นั้นจ่ายและคายนะผมก็ได้เข้ามาพอดีจะได้ทำการสั่งเบียร์สามแก้วเลยและโฟแลนด์ก็จ่ายเช่นเดิมหลังจากนั้นเองครับผมพวกเขานั้นก็ยังพูดคุยกันอยู่ว่าไอ้ผีร้ายที่ออกอาละวาดที่ท่าเรือนั่นนะรู้จักรูปร่างแล้วมันดูเก่าแก่เอามากๆเลยหลังจากดื่มเบียร์เสร็จนะครับผมโฟแลนด์นั้นก็ได้ทำการจ่ายเงินและเขานั้นก็เตรียมที่จะจากไป โดยทางโฟแลนนะผมก็ได้บอกไปเลยว่าถ้าคราวหน้าพวกแกนั้นนะมาดื่มเหล้าที่เขตท่าเรือแล้วก็ก็อย่าลืมเลี้ยงเขาไปด้วยล่ะและทางโฟแลนนะผมก็ได้เดินไปชื่นชมคายนะครับผมและบอกไปเลยว่านายนั่นน่ะชื่อคายใช่ไหมเขานั้นดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่านายน่ะเป็นคนเก่งสนใจย้ายสังกัดมาเข้าร่วมทีมผู้ลงทัณฑ์ไหมล่ะก่อนที่ทางลุงนิวนะผมจะทำการยื่นกระป๋องเหล้านะครับผมของทางโฟแลนนั้นกลับคืนไปเพราะว่าเจ้าตัวนั้นลืมนั่นเองแล้วบอกให้ทางโฟแลนน่ะไปได้แล้วและหลังจากนั้นเองครับผมโฟแลนนั้นจะได้ทำการขอตัวลาจากจากทั้งคู่ไปและหลังจากที่แยกจากทางโฟแลนนี่เองครับผมเลียวนานั้นก็ได้เข้ามาหาทางทั้งคู่และได้บอกกับทางลุงนิวไปเลยว่าลุงนิวตอนนี้นั่นนะทางหัวหน้านั้นเรียกตัวโดยหัวหน้านะผมก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินะผมที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือโดยบอกว่าเหตุการณ์นี้นะมีลับลมคมในและเนื่องจากว่าตอนนี้นั่นนะทางเลียวนากับทางเคนนี่นั่นนะยังอ่อนประสบการณ์เพราะฉะนั้นแล้วก็เขานั้นอยากจะให้ทางลุงนิวนั่นนะช่วยไปด้วยซึ่งหลังจากนั้นเองครับผมทางคายน่ะก็ได้อาสาเลยว่าเดี๋ยวเขาน่ะขอไปจัดการเองเพราะเหตุการณ์ผีร้ายนี่นะพลังในการทำนายนั้นน่าจะเหมาะซึ่งทางลุงนิวนะผมก็ได้สนับสนุนไปเลยว่าลองให้คนหนุ่มๆนั่นนะไปจัดการดูบ้างมันมันคงไม่เหมาะกับคนแก่ๆอย่างเขาหรอกแต่ทางหัวหน้าดันนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าตอนนี้นะได้มีกฎหมายออกมาจากทางศาสนาจักรแล้วว่าสมาชิกผู้อาวุโสน่ะจะได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงสองเท่าซึ่งทางลุงนิวนะผมจะได้ทำการตบปากรับคำที่จะไปในทันทีหลังจากนั้นเองครับผมทางคายนั้นจะได้บอกไปเลยว่าไอ้ผีร้ายเหล่านี้น่ะน่าจะรับมือยากหัวหน้านั่นน่ะมีวิธีอะไรรับมือมันไหมซึ่งทางดันนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าสิ่งที่จะรับมือผีร้ายได้ในตอนนี้นั่นน่ะถ้าเกิดว่าจะกำจัดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คงจะมีแต่วัตถุปิดผนึก สามศูนย์เจ็ดแปดสอง เท่านั้นที่เหมาะสมที่สุดแล้วแต่ทางหัวหน้านะครับผมก็ได้บอกไปเลยว่าจะใช้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าผลข้างเคียงของมันนั่นก็อันตรายเช่นเดียวกันมันน่าจะทำให้คนนั่นนะทำการกล่าวสรรเสริญดวงตะวันและคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นนะก็เยอะเป็นอย่างมากอีกด้วยเราน่าจะเสี่ยงให้ประชาชนจำนวนมากนั้นโดนลูกหลงจากผลข้างเคียงนี้ไม่ได้แต่ทางคายนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าพวกเรานั่นนะควรที่จะทำการป้องกันสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดใช่ไหมครับหัวหน้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ตาสุริยันศักดิ์สิทธิ์นั่นนะผลข้างเคียงของมันนั่นนะอาจจะไม่เป็นปัญหาถ้าเทียบกับผลที่ตามมาจากการที่ผีร้ายออกอาละวาดซึ่งทางดันนะครับผมก็ได้ตอบตกลงไปเลยว่างั้นก็เอาไปใช้เถอะแต่ว่าต้องระวังให้มากๆและหลังจากนั้นเองครับผมสมาชิกนักท่องราตรีทั้งสี่คนนั้นก็มาถึงที่ท่าเรืออันประกอบด้วยทางลุงนิวเคนนี่ลีโอนาแล้วก็ทางคายซึ่งทางลีโอนานะผมก็ได้ทำการปักตาสุริยันศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ที่เสื้อนั่นเองลีโอนานะผมยังได้พูดกับใครอีกว่าการที่คายนั่นนะยืนการที่จะมาทำภารกิจนี้นะก็เป็นเพราะว่าอยากจะรู้ความลับของเขาใช่ไหมล่ะแต่เสียใจด้วยนะที่เธอนั้นจะไม่มีวันได้รู้หรอกซึ่งทางคายนะผมจะได้คิดแดกดันในใจไปเลยว่าใครมันจะไปอยากรู้ความลับของนายกันวะจากนั้นเองครับผมตำรวจในท้องที่นะครับผมจะได้ทำการนำเหล่านักท่องราตรีทั้งสี่คนนั้นไปยังสถานที่เกิดเหตุซึ่งสถานที่เกิดเหตุนะผมมันก็คืออาคารร้างแห่งหนึ่งนั่นเองซึ่งว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นะดูเฮี้ยนที่สุดแล้วและในระหว่างที่ทั้งสี่คนนะผมเดินเข้าไปปราบผีนี่เองครับเหล่าชาวบ้านก็ได้ทำการนินทาไปเลยว่าทำไมคนที่มานี่นะทำไมดูหน้าตาหนุ่มๆจังเลยแบบนี้น่ะจะไหวแน่เหรอซึ่งทางเลโอนานะผมก็ได้ยินเสียงนินทาของชาวบ้านผมจะได้บอกไปเลยว่าพวกเราน่ะตอนนี้น่ะได้ทำการเตรียมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับทางกระเทียมเอาไว้แล้วรับรองว่าเราจะต้องปราบผีร้ายได้อย่างแน่นอนซึ่งเหล่าชาวบ้านพอได้เห็นดังนั้นเองครับผมว่าโอ้โหคนเหล่านี้น่ะมีอุปกรณ์พร้อมเลยเรียกได้เลยว่ามันต้องเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอนและพอเข้ามาในโกดังนี้เองครับผมผีร้ายนั้นก็ได้โผล่มาทำการโจมตีใส่ทุกคนในทันทีซึ่งทันทีที่ผีร้ายนะผมได้ทำการทะลุผ่านร่างกายของไข่ไปนั้นคนที่โดนทะลุผ่านร่างนะผมก็จะทำตัวน่าละอายออกมานั่นเองทำให้เหล่ามือปราบผีทั้งสี่คนนะผมจำเป็นที่ต้องกระจายกันออกซึ่งก็ได้มีผีร้ายตนหนึ่งนะครับผมเข้ามาหาทางไข่ซึ่งผีร้ายตนนี้นะผมก็ทำการส่งซิกนะผมให้แก่ทางไข่ว่าจะให้เริ่มเมื่อไหร่ และในจังหวะนั้นเองก็ผมก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทางเลียวนานะผมกำลังรับมือกับคนที่โดนวิญญาณสิงอยู่นั่นเองซึ่งทางเลียวนานะผมก็เลยบอกไปว่าช่วยถ่วงเวลาอีกสักหนึ่งนาทีได้ไหมให้เข็มกลัดนั่นนะมันทำงานซึ่งหลังจากเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมทางคายนั้นก็ทำการเตรียมกับผีเอาไว้แล้วคายนะผมได้ให้สัญญาณหลังจากนั้นเองก็ผมเหล่าผีร้ายของทางอาจารย์อาซิงนั้นก็ได้สลายหายไปซึ่งก็ทำให้เหล่านักท่องราตรีนะผมคิดได้เลยว่าสงสัยเข็มกลัดตาสุริยันนั้นได้ทำงานสำเร็จแล้วและเหล่าคนที่ถูกสิงร่างนะครับผมก็ได้กลับมาเป็นปกติแต่พวกเขานั้นจำอะไรในช่วงที่โดนสิงไม่ได้เลยและเพื่อที่จะทำการกลบเกลื่อนนี่เองครับผมลีโอนานะผมจะได้ทำการบอกกับเหล่าชาวบ้านไปเลยว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นจะทำการเริ่มพิธีกรรมชำระล้างวิญญาณโดยก่อนหน้านี้นะเป็นเพียงแค่การดูลาดเลาเท่านั้นหลังจากนี้นะของจริงหลังจากนั้นเองครับผมทางลีโอนานะผมจะได้มอบหมายงานนี้ให้แก่ทางคายและลุงนิวซึ่งทางลุงนิวกับทางคายนะผมก็ได้ทำการเต้นกล่าวสรรเสริญองค์เทพีครับผมพร้อมกับสาดน้ำมนต์ไปทั่วเลยซึ่งพอสาดน้ำมนต์ไปเสร็จนะครับผมเหล่าผู้คนที่ได้มาดูเหตุการณ์นะก็คิดได้เลยว่าโอ้โหทำไมรู้สึกว่าที่นี่นั้นดูอบอุ่นขึ้นมาจังเลยสงสัยพิธีกรรมมันน่าจะได้ผลนะแล้วก็ได้ทำการกล่าวชื่นชมเหล่านักท่องราตรีนะผมว่าคนพวกนี้นะโคตรจะมืออาชีพเลยหลังจากทำการปราบผีเสร็จนะครับผมภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่โดยตอนนี้ผมได้มีเหตุการณ์ที่รถมานะผมเกิดเสียหลักขึ้นและรถมานะผมก็กำลังจะไปพุ่งชนกับใครบางคนเข้าซึ่งภาพที่ปรากฏผมมันก็อยู่ต่อหน้าต่อตาทางไข่และลุงนิวพอดีแต่ในจังหวะนั้นเองครับผมผู้หญิงที่ได้ถูกรถมาพุ่งเข้าไปชนนั้นปรากฏว่าเธอนะผมได้ถูกช่วยไว้โดยทางโฟแลนด์นั่นเองและผู้หญิงที่ได้ถูกโฟแลนด์ช่วยนะครับผมแท้จริงแล้วเธอนั้นก็คือทางคู่มั่นทองนะครับผมของทางดาเนรูสนักต้มตุ๋นเงิน หนึ่งหมื่น ปอนด์นั่นเองซึ่งทางเมกอสนะผมก็ได้กล่าวขอบคุณทางโฟแลนด์ก่อนที่เธอนะผมจะได้ขอตัวจากไปซึ่งคายนะผมก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากที่ว่าโอ้ตอนนี้นะเมกอสนั้นสภาพจิตใจดีขึ้นมาแล้วเหรอหลังจากที่โดนคู่มั่นนั้นทิ้งไปหลังจากนั้นเองครับผมทางลุงนิวนะจะได้เข้ามาพูดคุยกับทางโฟแลนด์และถามกับทางโฟแลนด์ไปเลยว่านายบอกว่านายนั้นมีภารกิจด่วนไม่ใช่หรือไงซึ่งทางโฟแลนด์นะผมก็ได้บอกไปว่าใช่แล้วภารกิจด่วนของเขานั่นก็คือทำการจับตามองทางเมกอสคู่มั่นของทางนาเดรูสเพื่อที่จะดูซิว่าสามารถหาเบาะแสของคู่มั่นของเธอได้หรือไม่ซึ่งทางลุงนิวนะผมก็ได้ถามไปเลยว่าดาเดรูสที่ว่านี่นะก็คือนักต้มตุ๋นเงิน หนึ่งหมื่น ปอนด์ใช่ไหมซึ่งทางโฟแลนด์นะผมก็ได้ตอบไปว่าใช่แล้วโดยทางลัทธิน่ะอยากจะรู้ว่าคดีนี้น่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติหรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ปรากฏเรื่องราวเหนือธรรมชาติแล้วก็ก็จะทำการปิดคดีนี้ไปเลยหลังจากนั้นเองครับผมโฟแลนด์นั้นจะได้ทำการหยิบเหล้าของเขาขึ้นมาดื่มนะซึ่งทางลุงนิวนะผมก็แซวไปเลยว่านายนั่นน่ะอาจจะตายเพราะพิษสุราเรื้อรังก็เป็นได้นะซึ่งทางโฟแลนด์นะผมก็เลยพูดไปเลยว่าโอ้ถ้าเกิดว่าตายเพราะพิษสุราเรื้อรังจริงๆแล้วก็มันคงจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วหลังจากนั้นเองผมคายนั้นจะได้มาพูดคุยกับทางลุงนิวต่อนั่นเองและถามไปเลยว่ารู้สึกเหมือนกับว่าคุณกับทางโฟแลนด์น่าจะสนิทกันมากเลยนะซึ่งทางลุงนิวนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าเรานั่นน่ะรู้จักกันมานานแล้วโดยเขาตอนนี้น่ะก็อายุก็มากแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วนั่นแหละโดยเขากับทางโฟแลนด์และเหล่าเพื่อนๆคนอื่นๆนั่นน่ะพอพวกเขาว่างนะก็จะแวะมาดื่มเหล้าร้องเพลงที่บ้านของเขาโดยที่จะมีทางเซเลสภรรยาของเขานั้นเล่นเปียโนให้ทุกคนฟังแต่ว่าภรรยาของเขานั้นได้จากไปหลายปีแล้วและกลุ่มเพื่อนๆที่เคยมาบ้านของเขานั่นน่ะก็เหลือแค่เขากับโฟแลนด์เท่านั้นแหละที่ยังมีชีวิตอยู่และลุงเนียวผมก็ยังได้บอกกับใครอีกว่าโลกแห่งผู้พิเศษนั่นน่ะมันมีแค่สองอย่างที่เป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตนั่นก็คือการหลับไหลหรือไม่ก็เสียสติและนั่นแหละถือว่าเป็นพรของพระเจ้าหลังจากนั้นเองครับผมลุงนิวนั้นจึงบอกให้ขายนั่นน่ะไปชำระล้างวิญญาณชั่วร้ายที่อื่นต่อส่วนเขานั่นน่ะไม่ขอไปด้วยเพราะว่าเขานั้นแก่แล้วหลังจากนั้นเองก็ผมพวกเขานั้นก็ได้มาทำการชำระล้างวิญญาณที่สุดท้ายนะผมนั่นก็คือบนเรือสำเภานั่นเองซึ่งหลังจากชำระล้างวิญญาณหมดแล้วผมเคนนี่นั้นจะได้ทำการบ่นออกมาเลยว่าในที่สุดภารกิจวันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ทำไมวิญญาณชั่วร้ายนั้นน่ะมาดูแปลกออกมากเพราะโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิญญาณที่มันนั้นชำระล้าง ยากนั่นน่ะมันมักจะทำร้ายผู้คนแต่กรณีนี้คนที่โดนสิงนั่นน่ะกลับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยเขานั้นเพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งคายนะผมจะได้ทำการทำนายตามที่ลีโอนาร์ดบอกแต่คายก็รู้อยู่แล้วแล้วผมว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือทางอาซิกแต่เขาแค่ทำนายพอเป็นพิธีเท่านั้นและแน่นอนก็ผมว่าพอทำนายปุ๊บนี่คายนั้นดันไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าอาซิกนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ปรากฏว่าคายนะผมดันเห็นสิ่งก่อสร้างนะครับผมที่มีลักษณะคล้ายๆกับพีระมิดกลับหัวซึ่งพอลีโอนาร์ดนะผมได้ยินเขาว่ามันนั้นเป็นพีระมิดกลับหัวปุ๊บเขานั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างจากทวีปใต้ซึ่งพีระมิดกลับหัวเนี่ยนะมันนั้นเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในจักรวรรดิบายานตะวันออกหรือไม่ก็ตะวันตกหรือไม่ก็อาจจะเป็นอาณาจักรอื่นในทวีปใต้โดยว่ากันว่าสิ่งก่อสร้างที่เป็นพีระมิดกลับหัวเนี่ยนะมันนั้นเป็นสุสานของทายาทแห่งเทพแห่งความตายทำการสร้างแบบนี้ให้แก่ตัวเองซึ่งพอเคนนี่นะผมได้ยินเรื่องเทพแห่งความตายปุ๊บนี่ทางเคนนี่ผมจะได้พูดไปเลยว่าเทพแห่งความตายนั่นนะก็คือคนที่ร่วมมือกับนางอสูรปฐมกาลในการสร้างภัยพิบัติซีดขาวในทวีปเหนือใช่ไหมซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ผีร้ายในครั้งนี้นั่นนะคนที่อยู่เบื้องหลังนั่นน่าจะเป็นสาวกของเทพแห่งความตายซึ่งทางคายนะผมพอได้ยินเรื่องเล่าของเคนนี่นั้นเขานั้นผมก็ได้คิดได้เลยว่าหรือว่าเหตุการณ์ที่เขานั้นได้เห็นภาพของอาซิกก่อนหน้านี้นั่นนะที่อาซิกนั้นได้ลุกขึ้นมาจากกองซากศพมันก็เป็นเหตุการณ์ในสมรภูมิในยุคภัยพิบัติซีดขาวใช่ไหมหรือว่าทางอาจารย์อาซิกนั่นนะอาจจะเป็นทายาทของเทพแห่งความตายอย่างนั้นเหรอและหลังจากนั้นเองก็ผมก็ถึงช่วงเวลาที่คายนั้นรอคอยนั่นก็คือทำการผลัดกันเฝ้าเข็มกัดตาศักดิ์สิทธิ์สุริยันนั่นเองโดยจะทำการเปลี่ยนเวรกันทุกๆชั่วโมงและแน่นอนครับผมว่าคายนั้นเลือกเป็นคิวแรกโดยคายนะผมได้ไปทำการซื้อตรายันของลัทธิสุริยเทพนิรันดร์นะครับผมมาไว้ล่วงหน้าแล้วและเขานะครับผมก็บ่นไปเลยว่าไอ้ตรายันของลัทธิเทพิรติกาน่ะมันก็ผลาญเงินมากเพียงพออยู่แล้วแต่ตรายันของสุริยเทพนิรันดร์นี่นะมันนั้นผลาญเงินยิ่งกว่าอีกเพราะว่ามันนั้นเป็นทองคำเลยหลังจากนั้นเองครับผมคายนะผมจะได้ทำการประกอบพิธีกรรมโดยการเรียกนามเคารพและผมของสุริยเทพนิรันดร์พูดไปเลยว่าโลหิตแห่งสุริยเทพนิรันดร์ท่านคือแสงสว่างที่มิอาจมอดดับเป็นร่างแปลงแห่งความเป็นระเบียบเป็นเทพแห่งพันธสัญญาผู้ปกปักกิจการการค้าข้าขอวิงวอนต่อท่านโปรดให้ท่านนั้นประทานพลังให้แก่ยันของข้าหลังจากนั้นเองครับผมเข็มกัดตาศักดิ์สิทธิ์สุริยันนั้นก็ได้ทำการเผยแพร่พลังนะผมไปให้แก่ทางยันของสุริยเทพนิรันดร์นะครับผมของทางใครซึ่งในระหว่างทำพิธีกรรมนี้เองครับผมทางลีโอนาร์ดเคนนี่และรวมไปถึงคนอื่นๆนะผมก็ได้สัมผัสได้เลยว่าทำไมดวงอาทิตย์เนี่ยมันดูส่องแสงแปลกและเรือนั้นทำไมมันนั้นถึงกลับดูอุ่นขึ้นมาซึ่งเงาของใครบางคนที่ได้สิงอยู่ในลีโอนาร์ดแล้วผมก็กลับรู้สึกด้วยเช่นเดียวกันและก็ได้ส่งซิกนะครับผมว่าต้นตอนนั้นมันอาจจะมาจากในเรือก็เป็นได้หลังจากนั้นเองครับผมยันสุริยเทพนิรันดร์ของทางคายนั้นก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วโดยตอนนี้ผมคายนั้นได้ทำการให้ชื่อมันว่าเข็มกัดเปลวตะวันและมันก็เป็นจังหวะเดียวนะครับผมกับที่ในท้องทะเลนะตอนนี้นั้นปรากฏว่านะครับผมได้มีสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างอยู่ใต้ทะเลทำการโจมตีใส่เรือของชาวบ้านนั่นเองซึ่งเหตุการณ์นี้นะผมก็ได้ถูกเห็นโดยทางลีโอนาร์ดแล้วก็ทางเคนนี่ด้วยหลังจากสัตว์ประหลาดนะผมทำการโจมตีใส่ทางเรือของชาวบ้านเสร็จแล้วมันนะผมก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ทางห้องโดยสารของเรือนะครับผมที่คายนั้นเพิ่งทำพิธีเสร็จนั่นเองซึ่งก็ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ผมมันนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์ครึ่งคนครึ่งปลาและในจังหวะที่ทางสัตว์ประหลาดตัวนี้ผมเตรียมที่จะเล่นงานคายต่อนั้นทางลีโอนาร์ดนะผมก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยคายเอาไว้ได้ซึ่งทางลีโอนาร์ดนะครับผมก็ได้บอกกับคายไปเลยว่าให้คายนั้นนะนำเข็มกัดตาศักดิ์สิทธิ์สุริยันนั่นนะออกไปเสียก่อนเพราะว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้นั่นนะก่อนที่จะเสียสตินั้นมันน่าจะเป็นผู้วิเศษระดับแปดนั้นซึ่งคายนะผมก็รีบนำเข็มกัดนะครับผมออกไปในทันทีก่อนที่จะส่งต่อแล้วผมไปให้แก่เคนนี่และให้เคนนี่นั้นรีบหนีไปแล้วก็เป็นจังหวะที่กับที่ลุงนิวนะผมได้มาที่ท่าเรือพอดีซึ่งลุงนิวนะผมก็ได้เห็นเรือนั้นเกิดระเบิดขึ้นแล้วก็ได้มีเสากระโดงเรือนะครับผมเตรียมที่ทำการทับร่างชายบางคนลุงนิวนะผมจะได้ไปช่วยไว้นั่นเอง และหลังจากช่วยชายคนนี้เสร็จแล้วผมก็ปรากฏว่ามือของลุงนิวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บเลียวนานะผมได้เข้าปะทะอย่างดุเดือดกับทางสัตว์ประหลาดซึ่งคายนะผมก็ทำการใช้สมอเรือนะผมมาพันโซ่ใส่ทางสัตว์ประหลาดให้เลียวนานะผมเตรียมที่จะทำการโจมตีนั่นเองแต่ในจังหวะที่ทางเลียวนาเตรียมที่จะทำการเผด็จศึกนี่เองครับผมก็ปรากฏว่าทางสัตว์ประหลาดผมสามารถปลดโซ่สมอเรือออกไปได้และในจังหวะที่ทางสัตว์ประหลาดนะผมเพิ่งปลดโซ่ออกมาได้นี่เองครับผมก็ปรากฏว่ามันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คายนะครับผมได้ถูกเชือกอะไรบางอย่างนั้นพันที่ตัวของเขาเอาไว้ก่อนที่เชือกนะผมจะลอยกลับไปยังที่เดิมและคายนะผมก็ได้เกี่ยวกับเชือกนั้นด้วยกลายเป็นลูกตุ้มยักษ์หมุนกลางอากาศเลียวนานะผมก็ยังเข้าปะทะกับทางสัตว์ประหลาดอย่างต่อเนื่องพวกเขานะผมได้สู้กันจนไปถึงหอสังเกตการณ์ของเรือเลยทีเดียวและในจังหวะที่ทางเลียวนาจะเสียท่านี่เองครับผมก็ปรากฏว่าทางคายนะครับผมที่เป็นลูกตุ้มกลางอากาศนั้นดันพุ่งเข้ามาเตะใส่ทางสัตว์ประหลาดพอดีซึ่งทางเลียวนาที่ได้เห็นเหตุการณ์อยู่นะผมก็ยังงงเลยว่าเดี๋ยวก่อนนะแบบนี้ก็ได้เหรอสัตว์ประหลาดนะผมได้ลอยไปหาทางลุงนิวลุงนิวแล้วผมจะทำการใช้ยันนิทรานะครับผมทำให้สัตว์ประหลาดนั้นหลับก่อนที่ทางเลียวนานะผมจะทำการใช้พลังของกวีเที่ยงคืนนะครับกลายเป็นเถาวัลย์พันธนาการปีศาจเอาไว้และในจังหวะที่ทางสัตว์ประหลาดเสียท่านี่เองครับผมลุงนิวนะผมก็ได้พบกับกระป๋องเหล้าที่เป็นของทางโฟแลนด์มาก่อนซึ่งลุงนิวนะผมก็เดาได้เลยว่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้านี้นะก็คือทางโฟแลนด์ซึ่งทำให้คายกับทางลีโอนาร์ดนะครับผมอึ้งเป็นอย่างมากหลังจากที่ได้รับการตรวจสอบดูแล้วผมลีโอนาร์ดนะก็ได้รู้ได้เลยว่าทางโฟแลนด์ในตอนนี้ได้เสียสติไปอย่างสิ้นเชิงแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปได้และลีโอนาร์ดนะผมก็เตรียมที่ทำการปิดฉากทางโฟแลนด์และลุงนิวนะผมก็ได้บอกไปเลยว่าเดี๋ยวเขานั่นจะทำเองโดยได้ไปนำปืนจากทางลีโอนาร์ดนะผมเตรียมที่ยิงใส่ทางโฟแลนด์ทำการยิงปืนแล้วผมปิดฉากทางโฟแลนด์ก่อนที่จะทำการเทน้ำมนต์นะครับผมด้วยมือข้างที่บาดเจ็บนั้นลงไปยังศพของทางโฟแลนด์หลังจากนั้นเองครับผมลุงนิวที่ได้เศร้าจากการจากไปของโฟแลนด์นะผมก็ได้มาทำการดีดเปียโนที่บ้านของเขาและคายนะครับผมก็ได้มาเยี่ยมทางลุงนิวพอดีคายนะผมยังแปลกใจอยู่เลยว่าลุงนิวที่เป็นคนร่าเริงนี่นะแต่ทำไมบ้านของลุงนิวนั่นนะมันดูรกเป็นอย่างมากและในจังหวะที่ทางลุงนิวกำลังเล่นเปียโนนี่เองครับผมคายนะผมก็ได้สังเกตเห็นรูปของทางเซเลสภรรยาของลุงนิวและรวมไปถึงเหล่าของเพื่อนนะครับผมของลุงนิวที่มีทางโฟแลนด์นะผมอยู่ในรูปด้วยและคายนะผมก็ได้สังเกตเห็นว่ารู้สึกเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในรูปนี้นะของต่างๆของเขาน่ะมันได้ถูกวางเต็มโต๊ะไปหมดเลยคายนะผมจะได้สันนิษฐานได้เลยว่าหรือว่าคนเหล่านี้ที่อยู่ในรูปของทางลุงนิวนั่นนะการที่พวกเขาได้ตายลงนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นได้เสียสตินั่นเองแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ทางลุงนิวนะครับผมเล่นเปียโนเสร็จพอดีหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นจะได้กลับมาที่บ้านของเขาคราวนั้นผมได้ครุ่นคิดเหมือนกับว่าโฟแลนด์นั้นนะไม่ได้มีท่าทีที่จะเสียสตินี่นาและตกลงมันนั้นเป็นสาเหตุอะไรกันแน่ที่ทำให้เขานั้นหลุดจากการควบคุมรู้สึกว่าโลกแห่งผู้วิเศษเนี่ยนะมันนั้นน่ากลัวกว่าที่เขาคาดเอาไว้แต่ยังไงเสียก็ตามแม้ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของคายมอร์ติหรือใครก็ตามโดยตอนนี้เขานั้นได้มีเข็มกัดยันเปลวสุริยันแล้วและมีถึงสองอันอันนี้แหละจะเป็นไพ่ตายของทางเขาและเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจไม่ให้พวกพ้องเขานั้นได้เสียสติจะเป็นที่ต้องทำการสอนวิธีการเล่นไปตามบทให้แก่พวกหัวหน้าเพราะถ้าหากสามารถย่อยน้ำยาเวทมนต์ได้แล้วก็มันก็จะสามารถควบคุมพลังได้ดีมากยิ่งขึ้นลดความเสี่ยงในการเสียสติและตอนนี้นั่นนะเขานั้นก็พร้อมแล้วที่จะเลื่อนขั้นเป็นตัวตลกซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ
A cup of kindness yet for auld lang syne.